โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 ครับ เหมือนเดิม ออนไลน์ และก็ เออยังมีตัวที่เล่นอยู่ที่ไหนนะ ข้ามกาลเวลา นี่จะเป็นแต่ตัวเด็กๆนะ สงคราม มหารินจา ยังมีตัวที่เรายังไม่ได้เล่นนะครับ ตัวนี้เล่นไปแล้วนะครับ นี่อยากเล่นนะ แต่ว่ามันจะซ้ำกับทรายของเรา นี่ดีกว่า หรือนี่ดีกว่า นี่ดีกว่า เออ นี่ดีกว่า มาดาระ อืม ซูซาโนะโอร่างสมบูรณ์ คาถาไฟ ปลดปล่อยมังกรอัคคีก็ได้ ก็ได้ นี่แหละ อุกกาบาต ซูซาโนะโอร่างสมบูรณ์เหรอ เอาอะไรดีวะ มีอุกกาบาต นี่แหละ มันเลือกมาให้ละ เราจะมาปราบ ดู skill ดิ ก่อนอื่นก็ skill นี้เลย เอา เอา ป้องกัน แวบ นารูโตะ คาถา ไม้ แยกเรา แยกเงา เป็นไงล่ะ นี่ ตบด้วยพัด อือหือ โอ้โห ร่างมันเหี้ยมเกรียมว่ะ เฮ้ย เอาอีก นารูโตะ เอาไปอีก มีเยอะ มีเยอะ โอ้โห แค่ต่อยธรรมดาก็มันแล้วว่ะ แค่ต่อยธรรมดาก็มันแล้วว่ะ ไปไหน ฮะ ไปไหน นารูโตะ ขึ้นข้างบนบ้างอันนี้ ต่อเนื่อง เฮ้ย หลบ วับ หลบได้ อุ๊ย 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 โดนหนัก แล้วถ้า ถ้าเฉพาะ อ๋อ เป็นเคาน์เตอร์นะ จริงๆด้วย เนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ มายืนใกล้ๆอย่างนี้ มายืนใกล้ๆอย่างนี้ ก็ถามมังกรเว้ย จับ แล้วถ้าไม่ตายอ่ะ เฮ้ย โอ้โห พลาดได้ไงวะ ถ้าไม้ตายชนกันเราแพ้ เราเปิดช้ากว่าเว้ย ถ้าไม้ตาย เฮ้ย เหมือนรุ่นที่หนึ่งเลยอะ รุ่นที่หนึ่งก็เป็นมังกรนะคาถา ซูซาโนะโอร่างสมบูรณ์ เออ ทำลายล้าง ไหน นี่เหรอ อ๋อ ปล่อยมังกรไปคาบไว้ แล้วก็ฟันด้วยดาบของซูซาโนะโอ เรียบร้อย แม้แต่ภูเขาก็ไม่รอด ระเบิดพลังดีกว่า ระเบิดพลัง แอะแอะแอะ แอะเดี๋ยวก่อนสินารูโตะ จับ แวบ เคาน์เตอร์ไม่สำเร็จ เคาน์เตอร์ อะไร อะไร <laughs> เอ้ยลืมแปลงร่างโอ้โห โอ้เสียดาย ลืมแปลงร่างได้ไงเนี่ย อ๋อเออมานี่เลย มานี่เลย ใจเย็น ปึ๊บซึบ จับ ใจเย็นแม่หนูน้อยเอ้ย ถอยครับ อันนี้คือท่า ท่าพิเศษอะท่าเฉพาะเห็นป่ะ มันปล่อยปล่อยนี่ไปไม้ ไม้เรือยเห็นไหมว้า อันนี้ก็คาถาไฟว่ะเฮ้ย แล้วท่าไม้ตายอะ ของโอบิโตะ สิบหาง ฮึบเป็นสิบหางโผล่มา ป้องกันแวบหลบทันไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกท่าไม้ตาย โดนไปอ้าวไม่โดนน่ะขี้โกงอ่ะเฮ้ยดีเหมือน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 ซาสึเกะเลยอ่ะท่าแบบโผล่มาจากดินน่ะ สิบหาง จงลิ้มรสความสิ้นซะ โอ้ ระเบิดปัดเราไปดูปัดต่อไปดู <laughs> แวบ มานี่ เดี๋ยวเราต้องปล่อยให้นารูโตะชนะเนี่ย แวบ เดี๋ยวค่อยไประเบิดพลังตาหน้ามาแปลงร่าง ซิงซูซาโนะโอะครับ ยิงจิ้ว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  ยิงดาวกระจายโอ้โหมั่วมองไม่เห็นเลยคราวนี้ ฮึบฟันฟันฟัน ฮ่า หลบ ฟันนี่โอ้โหโคตรโคตรเหี้ยมเกรียมโคตรเหี้ยมเกรียม หมดแล้ว
なかなかやるな。
มาจบเรื่องนี้กันเฮ้ยหลบก่อนปั๊บปั๊บ
これはどうだ。
เอาไปเลยนารูโตะมังกรไม้
これはどうだ。
อ้าวไม่เป็นไรครับเราจะชนะแล้ว เดี๋ยวไว้เห็นข้าวไม้ตายกันตาหน้า แค่นี้มันก็เหี้ยมเกรียมนะครับ อ๋อมันไว้กันกระถายนี่อย่างเดียวเหรอกระถาไฟ มานี่เลย ซูซาโนะโอของของข้าอือ นี่แน่มาตบด้วยพัด ตบด้วยไฟ ไม่โดน ตาม ตบด้วยพัดนี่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  <laughs> แค่นี้ก็เท่แล้ว แค่เห็นนะ เอ่อซูซาโนะโอ
この戦いはほんの余
ครึ่งตัวก็เท่แล้วการต่อสู้นี้มันก็แค่
ま、
ผมลงเล็กๆน้อยๆ
それなりに楽しめたがな。
เอาเหอะมันก็ทำได้ ข้าสนุกได้เหมือนกัน โหดว่ะ โหดเกิน เดี๋ยวตานี้ จะระเบิดพลังคู่นะ ไหนมานี่งูเหรองูเหรอ หนีอยู่ได้พ่นไฟใส่เลย ตบด้วยพัดเหมือนเดิม ทำอะไรไม่ได้สินะเห็นไหม ฮึสโตเชโชเช อะไรตบหมูตบหมู ตบหมูครับ เฮ้ยยา โอ้โหมันเลื้อยไปมาเลยเว้ย โอบิโตะโอ้โหม่านไฟเหรอระบำไฟครับ มานี่เลยตบด้วยพัด แวบ counter attack มา counter attack พ่นไฟไอ้ซ่า ซึจ้า โอ้ไม่ลดไม่พ้นเว้ย เอามา พ่นไฟนี่แหละดีที่สุดเฮ้ยซึบ เอ้ากันคาถานินจาไม่ได้เหรอ ท่าเนี้ย ยับ โอบิโตะจัดการหน่อยดีมาก ตบเอื้อเอื้อเอื้อ ยอมลุงแกหน่อยยอมลุงแกหน่อย โดนลุงแกกดวิญญาณ ปึ้ม เอื้อ ได้แล้วระเบิดพลังเอ้ยไม่เอาไม่เอา ขออีกหน่อยดิ ลุงครับขออีกหน่อยครับ แวบลุงครับเอ้ยย่า หมดแล้วแยกร่างไม่ได้แล้ว ฮึ ตาม ปาดแล้วกระจายใส่ หมดแล้ว หมดแล้วครับ ทำไมผมยังแปลงร่างไม่ได้อีกวะ ต้องโดนอัดเหรอ ผมจะแปลงร่างคู่ แวบ อีกนิดเดียวเอง ป้องกัน ไม่โดน ไม่โดนครับ เอ้ยอยาก ไม่โดนครับนี่ผมจะแปลงร่างได้แล้วคุณอย่าให้ผมเสียเปล่าสิคุณลุง นี่แน่ นี่แน่ได้แล้วได้แล้ว แปลงร่าง นี่ดูร่างของเรา เฮีย <laughs> อุตส่าห์จะระเบิดร่างคู่ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ไม่ได้ละ ต่อเนื่องไม่ได้ละ แวบยับนี่แน่สายแยกเงาพ่นไฟ ก่อนเอานี่ดีกว่า ดูอันนี้เป็นซูซโนโอะมะ อ้าวไม่เป็นซูซโนโอะร่างเนี้ย แค่นี้เองเหรอ มันช่วยอะไรวะร่างเนี้ย มันช่วยอะไรครับร่างนี้ ฮึแวบไปแวบมาแวบไปแวบมาคนเดียวเหรอ เฮ้ย มานี่เลยอ้าวหมดแล้ว นี่แน่กระถาไม้ กระถาไม้ของผม กระถาไม้ของผมครับ กระถาไม้ของโอบิโตะโอ้โห ถาไม้ตาย สิบหางโอ้โห เสมอว่ะ มันระบำเฟิงระบำเฟิงระบำเฟิง นี่ ป้องกันจับ งูงูโอ้โหงูแม่งเยอะเว้ยเฮ้ย เอาไประบำเพิงระบำเพิงป้องกัน จับ นี่ไงโดนดูดเข้าไปในมิติ แล้วโดนอะไรโดนสิบหางมาตบมือเหรอ ครับเอ้ยจ้า เฮ้ยยังยังเตะต่อยไม่สำเร็จ ป้องกันกัน ใจเย็นใจเย็นครับ ผมยังเตะต่อยกับลุง อือหืออือหือ โอ้โหเฮ้ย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 โอ้ยโตแม่งยอดเยี่ยมว่ะ เอ้ยสิบหางเราใช้ไปแล้ว ตั้ม โดนไป ลิ้มรสความสิ้นหวังซะ
この世の因果を断ち切る。
ฉันจะตัดตัดวัฏจักรตะสงสารอะไรสักอย่างวัฏจักรวัฏจักรเออ ตัดวัฏจักร เรียบร้อยครับ เยี่ยมเกรียมสุดๆจงจมอยู่กับความจริง
現実に縛られたまま消えろ。次に目にするのは
ไปแบบนั้นแหละ
夢のうつつだ。
แล้วหายไปซะเหอะสิ่งที่ต่อไปเออยาวแล้วจะพูดอะไรไม่รู้ ยัง ยังเตะต่อยไม่สมบูรณ์เลยโอบิโตะ มาดาระมันโหดมันโหดอยู่แล้วโอ้โหสู้กับสู้กับสองพ่อลูกนี้ก็ลำบากหน่อย เฮ้ยจับนี่แน่ นี่แน่มันวาร์ปนะเอ้ย เออฮือ ทำไมสู้อีกตัวอีกตัวหนึ่งมาวะเฮ้ย ไม่ได้นะนารูโตะ นารูโตะ นารูโตะ ป้องกด เอ ไม่ติด เคาน์เตอร์ฆ่าได้ไง ระบำเพลิงมาช่วยหน่อยนั่นแหละไม่ได้ไม่สำเร็จ นี่แน่ตามกลางอากาศ โอ้มันวับไปวับมามันทำผมงงเหมือนกันเนี่ย แต่ก็มาสู้กับพ่อลูกเนี้ยได้สบาย โอบิโตะสู้กับพ่อลูกได้สบายครับเพราะมันวับไปวับมาเนี่ยแหละ อ่า ไม่ปล่อยให้ ไม่ปล่อยให้ชาร์จพลังหรอกครับ ไม่โดนไม่โดนเอาดีต่อเนื่องดี แวบดีโอ้โหมันดูดไฟจากไหนวะ มันเรียกมาจากมิติได้เว้ย นั่นงานงอก งานงอกเออเออเออ เดี๋ยวก่อนใจเย็นป้องกันได้ไหม ไม่ได้ว่ะเฮ้ย ข้าไม้ตาย กัดไอ้นี่เลยระบำเพิง โหดว่ะ ระบำเพิงมาดาระไม่มาช่วยได้เลยวะเออนั่นแหละดีมาก ชาร์จพลัง อย่าชาร์จ แวบ เอากระถาไม้ไปป้องกันโชว์จับ ป้องกัน มาดาระ บุ้ม ถอยก่อน เฮงชั่ว โชว์นี่โดนไปดิ ฮึซึบฮึซึบฮึซึบอย่าอย่าอย่าโผล่มาเยอะโอ้โห มาเลยมาเลย หาพลังเฮ้ยจะแปลงร่างเลยอีกนิดเดียวเอง ตามตาม อุ้ย เยอะเยอะ โอ้ฟับ หาแปลงร่าง มา พ่นไฟ ช้าช้าช้าถ้าไม้ตายเอ้ยถ้าไม้ตายไม่ได้นี่หว่า <laughs> ได้แต่ดีถ้าแปลงร่างระเบิดพลังแล้วถ้าไม้ตายไม่ได้ ฮึซึบ ฮึซึบวับไปวับมาได้เหมือนกันครับ ฮึซึบ เฮ้ยอย่า เดี๋ยวก่อนเว็บ มานี่ มานี่ครับ มานี่ครับ กระโดดหลบเป็นไงล่ะกระโดดหลบ เออ อย่าได้อย่าได้ ระเบิดพลัง สลับตัว อ้าระเบิดพลังก่อนนารูโตะโดน มามา เสียบไปดิป้องกัน เสียบไปดิ ออกมาท่าพิเศษ อ้าวอ้าว อ้าวทำอะไร แค่ฟันก็พอแล้วขอแค่ฟันก็พอแล้ว ดาวกระจายดาวกระจาย ดาวกระจายซูซูโนโอดาวกระจายเอ้าหมดแล้ว ถ้าไม่ตายยืนเฉยๆอย่างนี้เอาไปมังกรบิน โบ๊ะบะเบะ เฮือเฮือพัดป้องกัน ป้องกันไม่สำเร็จ เดี๋ยวก่อนโอ้โห ไม่ได้หรอก มา ออกมาฮึซึบ อีไงล่ะกว่าจะทำติดมันต้องโดนฝ่ายตรงข้ามไอ้นี่เข้ามาครับ นี่ไงมัวแต่เล่นท่า <laughs> มัวแต่เล่นท่า เอาไป มานี่เลยนึกว่าหายตัวไม่ได้เหรอนี่แน่โอ้โหนารูโตะแม่งออกมาว่ะ เยี่ยม เข้าขากับคุณพ่อได้ดีมาก นี่ไงโดนก็ไปเต็มๆดี ซูซูนุโอะ นี่คือการทำลายล้างแหลกละเอียดไปซะ กูอุจิวะนี่ไม่อยากจะคิดเลยนะถ้าทุกคนมีซูซาโนะโอะนี่มันเป็นแบบว่าตระกูลมนุษย์ยักษ์เลยนะ <laughs> ถ้าทุกคนแม่งมีซูซาโนะโอะคิดดูดิ ทำไมทุกคน เหล่านินจาถึงกลัวตระกูลนี้กันอ่ะเพราะว่ามัน มีซูซาโนะโอะยับยับยับนี่แน่หลบทัน ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ โหเฮ้ เอาไปเลย นี่มีโซ่มีโซ่ด้วยเป็นไงล่ะ
お前のすがっている希望など存在しない。
หวังแกพยายามอะไรเนี่ยแหละ ไม่ได้ดูครับ <laughs> มัวแต่ดื่มด่ำกับตัวเหี้ยมเกรียม มันก็มีท่าอยู่แค่นี้นะ เนี่ยท่าเนี้ย ฮึบอ้าว คาถานินจามันไม่สะท้อนอ่ะ ป้องกัน จับตีแน่เออชอบท่านี้มากเลย นี่อ่ะมันดูเป็นเอกลักษณ์ แต่ถ้ารุ่นที่หนึ่งอ่ะ ไอ้รุ่นที่หนึ่งก็ใส่ชุดสีแดงๆนี่หว่าใช่ไหม ใช่ป่ะ ตามไปกลางอากาศกลางอากาศครับ กลางอากาศครับ กลางอากาศครับอ่ะพื้นดินแล้วพื้นดินแล้วเฮ้ยซุป จับเฮ้ยแยกเอาพ่นไฟ ชอบชอบชอบ โอบิโตะ ระบำเพลิงนั่นแหละดีมากกันมังกรได้ด้วยเอา เฮ้ยซุป ป้องกัน อาหาดีก็ชอบท่านี้ ป้องกัน อาหานี่เห็นไหมใช้ได้ได้จังหวะพอดีพอดีเป๊ะๆครับป้องกัน ป้องกัน ไม่สำเร็จ โอบิโตะ ดีมาก support หน่อย อย่าชาร์จนาน นี่เออเป็นไงเป็นไงขออีกทีขออีกที เอ้ยกว่ามันจะยกพัดออกมา เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยซุป มันก็ยากเหมือนกันกว่าจะใช้ได้เนี่ย เอาโดนจับ ท่าจับทุ่มของรุ่นที่หนึ่งแม่งดูเด็เป็นต้นไม้อลังการกว่าของเราอีกอะ ของเรามันไม่ใช่ท่าจับทุ่มของเรามันเป็นท่าแค่เนี้ย โบ๊ะบะหยุดไม่อึบอึบโอ้โห ต้องยืนกันเฉยๆกระถาน้ำกระถาไฟ ท่านี้ผมเห็นบ่อยแล้ว พ่นไปอีก ก็เราเล่นด่านนี้มาตั้งสามตาเลยนี่หว่า อืม แล้ว เราระเบิดพลัง ซิง มา มาสู้กับซึซโนะโอะ ฟันชิงฟันชิงฟันชิง นี่แน่ เอาซูโน่ดาวกระจาย ดาวกระจาย ดาวกระจาย เอาไปเลยดีท่านี้เอาไปอีก เอาไปอีก เข้าพาชิดบุ้มโผ ผาโบ <laughs> ทำอะไรผมได้ครับ ผมชอบท่านี้ขอจับหน่อย เฮ้ยซุป อ่าดีผมชอบมากเลยผมชอบมากเลย ยืนทำอะไรครับ เอากระถาน้ำมา โอบิโตะดีมากเยี่ยม เฮ้ยซุป จับ จับ จับไม่สำเร็จโอบิโตะช่วยหน่อยเยี่ยม เฮ้ยเอ้ยจะแปลงร่างหน่อย โตมาบ้างดีกว่า เดี๋ยวจะเบื่อกัน เฮ้ยซึบ เอากระถาไม้ไปนี่ไงโดนขัดขวางไปดิ หาอันเชิญสิบหาง นี่แหละ เห็นสิบหางเดินบ่อยๆซะหน่อย เรียบร้อยเรียบร้อยเอาไม่ เฮ้ยซุปนี่ไง <laughs> เป็นแท่งไม้แท่งไม้ เฮ้ยย่อย่อเฮ้ยผมอยู่ไหนวะเนี่ยหาตัวเองไม่เจอ เฮ้ยหยุดป้องกันชาร์จเฮ้ยซุป นี่แน่ดีมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณมาก อย่าโอ้โห มีตัวคุ้มกัน แย่แล้ว แยกเงาดาวกระจาย แยกเงาดาวกระจายโบ๊ะปะ ชาร์จพลังก่อนคุ้มกันเลยครับดีมากเลยลูกไฟ ข้าไม้ตาย ยืนเฉยๆไอ้โบ๊ะนี่เอาแล้วครับเอาแล้วครับเฮ้ยซึบ ซึบ เฮ้ยซึบ เฮ้ยอะไรวะป้องกันก่อนนั่นแหละดีมากโอ้ยมั่วโคตรมั่ว
安心しろ。
หวังใจเหอะฉันจะพาแกไปด้วย
お前も連れて行ってやる。
ไปสู่โลกของอายจันทราไร้ขอบเขตไงล่ะ
無限つくよみの世界にな。
เสียงมันจะแหบๆหน่อยอะนะ ไอตอนหลังๆนี่มันแบบเปลี่ยนดวงตากันเป็นว่าเล่นเลยนะ ว่าไหมทุกคน เปลี่ยนดวงตากันเป็นว่าเล่นเลยนะ เอาดิเปลี่ยนตัวเก่งอ่ะผมก็เปลี่ยนตัวเก่งอ่ะเปลี่ยนไม่ได้ละ เปลี่ยนไม่ได้แล้วเข้ามา เข้ามาดิไอ้หนูเข้ามาสิไอ้หนูตระกูลเดียวกันไม่ใช่เหรอฮะ ตระกูลเดียวกันไม่ใช่เหรอ อันนั้นแน่สีม่วงกับสีฟ้าเฮ้ยอันติเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว นี่แน่ มาดู รุ่นพี่เขารุ่นพี่เขาทำยังไงซาสึเกะ ฮะคาถาไฟ มังกรอะไรกัน <laughs> มังกรคี ชาร์จนานมากับเพื่อนเหรอมากับนารูโตะเหรอ มากับนารูโตะเหรอเฮ้ยซุป โอ้ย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  ป้องกัน เออหือ แม่หนูน้อย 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 ป้องกันปั๊บ จับอือหือไอ้เกือบกดไม่ทัน ยืนชาร์จเหรอ ไม่โดนไม่โดน ชะชะ นี่แน่ เอาไป ตี คิดจะมาสู้กับรุ่นใหญ่อะ นานหน่อยสู้กับรุ่นใหญ่อะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาบ้างดิ เอาบ้างดิเราหายตัวไม่ได้เราหายตัวไม่ได้เออเออ มันจะออกจากการเตะต่อยคอมโบเยอะๆดีไงวะ เออได้ละดันไปกด ดันไปกดเดี๋ยวก่อนใจเย็น ใจเย็น เอ้ยยะ เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มาแล้ว ซิงเอาดิไปแรกซูโนโอดิซูซูโนโอเอามาสิมาสู้กันซูซูโนโอมาสู้กัน โช ออกมา มีอยู่ดวงเดียวเว้ย ป้องกันก่อน เสียบมาฟัน เฮีย <laughs> สองดาบแต่เห็นฟันอยู่ฝั่งเดียวฟันอยู่ดาบเดียวถือสองด้าม ถือสองด้ามแต่ฟันอยู่ฝั่งเดียว ตีแน่แค่ตีธรรมดาเจ้าก็ชนะข้าไม่ได้แล้วซาสึเกะ โอ้โหกว่ามันยกดาบมันกะกะจังหวะ ยากเหมือนกันนะไอ้ได้เว้ยได้เว้ย โชเชโชเชตีแน่ ตีแน่ ป้องกัน ยืนเฉยยืนเฉยจับ เอาโดนจับก่อนตาเอง รับไว้ นี่แน่ต้นไม้ต้นไม้รู้จักไหมต้นไม้อะกระถาไม้อะ กระถาไม้รู้จักไหม เฮ้ยหลบเกือบแล้ว จับ ดูดกลืนเข้าไปแล้วก็ตบเข้าไปครับตบเข้าไปครับ กระถาไม้นี่แน่เอาดิเอาดิ กระถาไม้เอาดิคนไฟก็ตายแล้วบุ้ม ตายไหมตายไหม โซ นี่อะโดนไม้ไปชะชะชะ นี่เดี๋ยวไม้เอาไม้ เฮ้ยหยุดป้องกันจับ เฮ้ยย่าเฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยซุป อ่านารูโตะ ซากุระมาดิ มา เอา เออเออ ตีชอบดิผมชอบท่าพวกนี้ครับจะเล่นท่าพวกนี้บ่อยๆจะเล่นท่าพวกนี้บ่อย ชนะแล้ว ชนะขาดเอาไปท่าไม้ตาย
これはどうだ？
จบแล้วครับ
このスサノオ破壊そのもの。砕け散れ。
แตกละเอียดไปซะ
力とは
พลังน่ะ
意志ではなく物質の起こす事象のことだ。
ไม่ใช่เจตจำนงแต่สิ่งเอ่อแต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยพรสวรรค์อะไรเงี้ย โอ้โหลาวาซี เรียบร้อย จบ
この戦いも
ทั้งการต่อสู้นี้ทั้งโลกใบนี้
この世もただの余興でしかない。
ล้วนเป็นแค่การแสดงโหมโรงเท่านั้น จบยังว่า นารูโตะกับพ่อนี่จะคนสุดท้ายแล้วมั้งไอ้นารูโตะกับพวกอ่าจบแล้วครับ เอาละ วันนี้มาดาระกับโอบิโตะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับ ถ้างั้นผมขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ